ถ้าเล่นแล้วเจอไอ้ไหนนะกูขอสักหน่อยแหละเจอคนเล่นไหนแล้วหงุดหงิดเจอคนเล่นไหนแล้วหงุดหงิดสัตว์เลย
จริงๆงุนงิดกว่ายี่ห้าเจทะลุไม้ไอ้สัสจะสาวจัด
ถ้ามี skill ต่อยกับวิญญาณนี่กูต่อยไปแล้วไหนสัตว์เลยต่อยหน้ายกเลย กูอยากเจอไนท์ไหนเหี้ยมา
โดนตบอยู่แล้วเฮียเอาโดนไหนตบอยู่แล้ว
ก็โดนก็มา
นี่ดันดีดันดี
ก็มาเถอะนงไนท์อะนงไนท์ใครอยู่หลังกูอยู่บ้านเล็ก
ไม่ได้ชิว กูอยู่กับเพื่อนอยู่รถเคน เคนเหลือง
อยู่กันหมดเลยนี่จุ่มสี่ไปแบบตึงๆ
เฮ้ย เห็นที่เราเฮ้ยโอนิโอนิจังไอ้เหี้ยโอนิจัง เห็นใครวะน่ะ
เห็นกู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 
โอนิจัง เฮ้ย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 เฮียเฮียเฮีย
เห็นกูเห็นกูเห็นกูแบบตึงๆเห็นกูแบบตึงเอ้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูเปแบบไม่มีโก้
ไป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  ไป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 
กูเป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 กูคือกูเปกูเปกูเปแล้วคือกูเปแล้วคือกูเปแล้วคือกูเป
ไปไป ปั่น ปั่นไปดีกว่า
แล้วคือกูโดนแบบตึงๆไง เอ้ยกูโดนติดแบบตึงๆด้วยตอนเนี้ย กูข้ามไม้
อย่าโดนตีพอแค่นั้นนะที่กูขอ
กูข้ามไม้แบบตึงๆ
เฮ้ยทำไมเสียงอยู่ใกล้กูอะเฮ้ย
มันอยู่ไหนอะเอามันหนีเบสเมนต์อยู่บ้านเล็กเด้อ
เอ้าเฮ้ยเฮีย
<laughs>
เฮียตั้น
อายบอรู้นะน้องน้องโจ้กัน
กูไป 1,000 1,000น้อง 1,000
สวยไปเอาไป1,000
เฮ้ยลิงทางลิงทางลิงทางลิง
มันทืบเครื่องมันทืบไม้มันทืบไม้มันทืบไม้ทืบไม้
เฮีย
เฮ้ยแล้วมาหาพ่อตัวนี้เหี้ย
เฮีย เฮีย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 อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เฮ้ย save บ้านไม้นะ save เปอร์เอ้ย save ไม้บ้านไม้ไว้เฮ้ยเอากูเฉยเลยเอากูเฉยเลย
เออเก็บ เกมอยู่เกมอยู่เกมอยู่
เอายัง
ปั่นต่อปั่นต่อ
เอาไอ้เจมส์กูโดนแล้วไงประเด็น
เรียบร้อยอันเตะมาไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยน่าจะเอาตันตู้นะมึงเตรียมเข้าตู้เลยมึงเตรียมเข้าตู้เลย
กลัวมากลัวมาแล้วกลัวมาอันเตะเอ๊ะ ไปหาใครวะน่ะ กูเข้าตู้แล้วไอ้เหี้ย
กูเข้าตู้ด้วยเหมือนกันถ้ามันจำเป็น กูไม่ได้เอาตันตู้มาอันตีมันอยู่กี่วีวะ
ตันตู้มาแล้ว นานนาน เป็นนาทีไอ้เหี้ย
นานพอสมควร
ถ้าไม่ได้ตีใครอะออกได้แล้วออกได้แล้ว
มา ไปต่อแบบดึงๆแขวนไปก่อน
เหี้ยแขวนโคตรใกล้กูอะแขวนใกล้กูจัด
ตุยนุ้ยตะลุยผีดิบกูไปแล้วไงประเด็นนะเฟสหนึ่งเอ้ยเกือบระเบิด40 เปอร์40 เปอร์ตรงกู
ไม่เจอกูนะไม่เจอกูนะฟังเครื่องฟังเครื่อง
กูเห็นออร่ากูเห็นออร่าเฮ้ยมันเหมือนมันมุ่งหน้าหมากู ไม่ไปบ้านเล็กละ
กูปั่นต่อกูปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
เฮ้ยไม่มีอะไรช่วยตุ้ยนุ้ยตะลุยผีดิบเลยเหรอ
เดี๋ยวกูช่วยกันเอา
คืนนี้60 เปอร์มันอยู่นู่น
เออกูช่วยกูช่วยกูช่วย
มันอยู่นู่นเลยมันตามหาเจนมันตามหาเจนไอเจมมันตามหาเจมกลับไปบ้านฟ้าละกลับไปบ้านเล็กละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกูฮิว
นี่กูเห็นกรอบ ถือไม้อยู่นี่กูเห็นกรอบนี่กูเห็นกรอบ
เจนไปไหนเจนเฮ้ยไปไหน
กูเห็นกรอบ90
ไอ้
เปอร์90 เปอร์แบบชิวๆปั่นอยู่
ไม่มีใครปั่นเลยเหรอ
ก็เสร็จไปก่อนเครื่องนึงเสร็จไปก่อนอีกเครื่องนึงไงประเด็นอะ
อยากไอ้เหี้ยอยู่ตรงกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงมันนี้ตรงไหนวะ
เจอกูเจอกู
เก๋เฮ้ย
อยู่ข้างมาเล็กไอ้เหี้ยเตะเข้าตู้เข้าตู้ไหมเข้าตู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยตู้ อยู่ไหนตู้
ตู้ดีกว่า
อยู่ไหนไม่มีตู้เกมตรงนี้ไม่มีตู้เกมเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูโดดไปหนึ่งที
ตรงนี้ไม่มีตู้ เอ้ยกูเจอตัวละ
แล้วกูหลบไปทีนึง จังหวะนี้
เอาไอ้เปรตเจอกู วู
โยก้ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาหมดไอ้หมด
สวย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 
แค่นั้น เฮ้ยไม่ได้หมดดีกว่ามันชน
ไอ้เหี้ยบทเหี้ยอะไรมันยังวิ่งหัว
มันชนเฉยๆชน
ลูกอยู่เลยกูเข้าตัว
มันชนมันชนมันชน
ละ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นกูปะเนี่ย
กูเข้าตู้ไปตึงๆไง
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ไปปั่นดีกว่า ปั่นกลางแบบแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยหมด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 
หมดจริงเนี่ยหมดจริง
หมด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  หมดไปก่อน
อยู่นานจริง
หมดไปก่อนก็หมดไปก่อนไง เฮ้ยบ้านฟ้าบ้านเล็ก save ไว้หน่อยนะบ้านเล็กอะ
ไม่ได้ใช้เลย
ใช่อย่าเพิ่งใช้อะ
ไม่ได้วนด้วยเฮียเฮ้ยมาเจอเพื่อน
ข่วยไอ้ กูมาปั่นกับมึงแล้วกัน
โอ้โห เฮ้ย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 ปันปัน
เออ เออเฮ้ยดูทรงดูรูปทรงนี้มันไม่ค่อยจะดี
กูอยู่กู
กระโดดได้ล้านไปทีหนึ่ง
โดนหลอกไปไปทีนึง
กูปั่นอยู่ LT แล้วกันนะกูปั่น LT นะ
ทางให้กูดิทางให้กู หลอกหลอก
ถือไม้เอ้ยเป๋เหรอโอ้
เฮ้ยทืบทืบเร็วทืบเร็วมากทืบโคตรเร็ว กู ใช้เข็มกูใช้เข็มไปแล้ว
Come on ใช้เข็มโอเคสวย
แต่วัวหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปัน
เฮ้ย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 ประเด็นอะ
หายแล้วหายแล้วกูหายแล้วบาย
อุ้ม basement อุ้ม basement อุ้ม basement เฮ้ยไม่ลง basement เว้ยเฮีย เดี๋ยวกูจะลงไปเอง basement อะ เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนแล้วกันกูมีฮิวไว้ เฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ยนุ้ยจะตายแล้วตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยไปต่อ เฮ้ยเยียนติเข้าตู้ดีกว่ามาแล้วไปหามึงอ่ะไปทางมึงอ่ะ
เพื่อนโดนทุบเพื่อนโดนทุบเพื่อนโดนทุบ บึ้ม นี่ไง
เรียบร้อย
เฮ้ยกูร้องหาพ่อมึงเหรอ
เรียบร้อย ตุ้ยนุ้ยกูตายแน่ เฮ้ยอุ้มเดี๋ยวกูช่วยตุ้ยนุ้ยเอง
มึงไปเลยเดี๋ยวกูช่วยเยี่ยนี่โอ้โหแขวน
กู มีแฟดได้
โคตรใกล้แขวนโคตรใกล้มีแฟนเหรอ
เออมีแฟดได้ มันจะกลับมา กูจะเจ็บปีหนึ่งที
กลับไป มันกลับไปมันกลับไป
แล้วโยนแฟดทีนึง แบบ บึ้ม ไอ้เหี้ยไปโดนใครเลย
กูช่วยกูช่วยกูช่วยเลยกูช่วยเลยกูช่วยเลย
โว้ย เอ้ยเหี้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะกูถามจริง
ไอ้เหี้ยโดนกู
พี่มีฮิวไว ไอ้เหี้ย
ไอ้
เพื่อนทันเพื่อน กูไปแล้วไง
มาแล้วมาแล้ว
ประเด็นคือกูไปแล้วไง กูไม่สนกู no สน no care กู no สน no care แล้วตอนเนี้ยกูไม่สนใครแล้วเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ตาย
มีทุกร้องเลยมีทุกร้องเลย
ตุยนุ้ยกูตายไปแล้วตุยนุ้ยตุยลุยผีดิบกูไปแล้วไง
ลองไปตามตื้อเลย
แล้วใครจะเป็นรายต่อไป
ฮิวกูดี ไอ้เหี้ยแขวนระเบิดด้วยควยเถอะ
ตัวทีพี่ไม่ระเบิดเพราะมันเล็กเฮ้ยมันกูเพิ่งปั่นได้นิดเดียว เจอใครอะทึบเครื่องอยู่
มาทางกูแล้วมาทางกูแล้ว
เข้าบ้านฟ้าเข้าบ้านฟ้า
เข้ามาเล็กเข้ามาเล็ก
โอ้โห
ไหนก็ได้ฮิวกูที
มันมาไวอ่ะเกมฮิวไม่ได้แล้วไอเกมอ่ะกู perk กูยังมีอยู่ เชี่ยละ เชี่ยละเพื่อนกูโดนไปเด็ดอะ เกมไหนเกมไหนเกม regroup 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 เร็วเร็ว
นี่หน้ามึงอะหน้ามึงอะ
ไอ้เหี้ยกูจะรอดยังไงกูรอดท่อแล้วกันนะ
เร็ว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 
กูรักษาไว้300% เนี่ย300%ตอนเนี้ยรักษาไว้ 300%
เดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวกูจุกเองแค่เนี้ย
เราจำไม่เสร็จสักเครื่องจริงเหรอ
มาไม่หมดเลย
เราจำไม่เสร็จสักเครื่องจริงเหรอ ตรงนี้50 เปอร์ตรง LT 50 เปอร์เจอกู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 
ตามมัน โอ้โหไอ้เหี้ยมาบ่อยนะ
ทืบเครื่องทืบเครื่อง โอ้โหมาแล้วมันมาแล้วนะ ไปหามึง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 วิ่งไปแล้ว เอาเพื่อนปล่อยเหรอ แย่ละแย่ละกูระเบิดแย่ละ กูสายเนียนไงกูสายเนียนไง เฮ้ยไม่เห็นกูไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย กูเตรียมออกท่อเลยตอนนี้
เอาตู้เอาตู้นี้
กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่กูเนียนกิบกูเนียนกิบกูเนียนไปปั้นต่อกูเนียนไปปั้นต่อ
มาไอ้เหี้ยมาตะกูเลยจ้ะ
ตรงกูมีLT อยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววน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 
หมดยังอ่ะยังไม่หมดเหรอ
หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สวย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 
วางเครื่องวางเครื่องวางเครื่อง
กูเห็นกูเห็น
จะพังโคตรเร็วอ่ะ
เจอกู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 
กูออก ถึงเวลาออก
กูไม่โดนหลอกไฟหรอกน้อง
กูปั่นปีอ่ะแล้วตอนเนี้ย ดูกูเลยสามเครื่องเดี๋ยวกูเองกูปั่นเอง
จุกสามเครื่องจุกสามเครื่องกูโดนตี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 อย่างเงี้ย เอ้ยกระโดดไปไงทีนึงอ่ะ หมาอยู่ไหนมึงวะไอ้เหี้ย
หาหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องทำหา
หมดแมปจริงเหรอกูถามจริง
วันเล็กไม่เหลือแล้ว ตัดเครื่องเถอะวะ
กูคอมแมปสไตล์กูคอมแมปสไตล์แล้วตอนเนี้ย เกมกูคอมแมปสไตล์จริงตอนเนี้ยเกม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอเขาเอง
คอมแมปสไตล์กูคอมแมปสไตล์
เข้าตู้ได้เหี้ย
72อ๋อ
สวย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูรู้มันจะฟันง้างฟันกู
อุ้มยังอุ้มยังกูไม่เห็นตอนแรก
มึงอยู่ตู้ไหนกูยังไม่เห็นออร่ามึงเลยนะกูเห็นออร่ามันเข้าบ้านเล็กไปละเข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก
เออว่ะ อยู่ในตู้
อยู่ตรงบ้านเล็กอยู่ตรงบ้านเล็ก เฮ้ยออกหนึ่งออกหมดไหม อย่างเงี้ย
ดิ้นดิดิ้นดิดิ้นเลยดิ้นเลยไม่เชื่อละเนี่ย
ดีเลย กูหลุด ก็เฮี้ยแล้ว
ปล่อยให้ไวปล่อยให้ไว
โอเคกูปล่อยออกหนึ่งแล้วกับชนะหมดออกหนึ่งแล้วกับชนะหมด
เก็บเลย จริง
ออกหนึ่งแล้วกับชนะหมด
ไอ้เหี้ยนกบินตันนกบินเหี้ย
เนี่ยมึงอยู่จนนกบินไงประเด็นน่ะ
เร็ว นกบินเด็กเร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้วอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเกมไอเกมตีมาแล้วเกม
นกบิน อันตีแล้วอันตีแล้วตัน
กูกำลังตายกูกำลังตายไหมเกมอย่าตายนะเกม
เร็ว เร็ว
ไอเกมมึงอยู่จนนกขึ้นไหนสัส
กูบินจนนกมาเลยเหี้ย
ไอเกมเจียนเกมกูตายเกมกูตายกูตายเกม กูตายเกมออกหนึ่งแล้วก็ออกหมดตอนเนี้ยเชื่อกูมึงต้องทำได้เพื่อนมึงเคยจุกลูกตัวเองไหมกูถามหน่อย
ได้
มึงเคยจุกลูกตัวเองไหมดังกลึบได้ยินไหมกลึบ
อุ้ยเหี้ยเสียวหลัง
กลึบนี้ได้ยินไหม
เว้ย
ได้ยินดังกลึบไหมเกม
ถึงเวลากูวิ่งวิ่งวิ่ง
เกม ตรงนี้ไม่มีเกม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เงียบกริบเกมตรงนี้เงียบกริบเกมไอเกมตีแบบโค้งๆตีแบบโค้งๆ
วิ่ง วิ่งเหี้ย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  หมดไอ้หมดหมด
ไอเกมไอเกมไอเกมดีๆเกมมึงต้องออกมึงต้องออก เกมมึงต้องออกได้เกม
หากู
เกมเชี่ยเอาหลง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 มันหลงมันหลงตีนมึงอะ
หาทั่ว
เกมหาตู้เอ้ยหา
กูก็หาเหมือนกัน
ท่อหาท่อหาตู้เฮียอะไรเฮ้ยทองนาเกมทองนาเกมทองนาเกมทอง
กูวิ่งยาว เออ อี
ออกหนึ่งแล้วก็ออกหมด
เลย
เยอะเยอะเยอะอะเยอะเยอะเยอะอะเยอะ ไอ้ว่าอะไรแดดว่าเอะเอะเอะวะ
เอาไปไหนวะนะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น ไอ้
หากูไม่เจอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาหนึ่งเธอก็ออกหมดกูบอกแค่นี้ออกหนึ่งก็ออกหมด
ไปแล้ว
เชี่ยเฮียเอ้ย ออกหนึ่งก็ออกหมดกูบอกแค่นี้
เหี้ยโคตรเจ็บใจอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห มึงดูอันนี้ดิจุดตีหนึ่ง ออกเนื้อออกหมดครับจังหวะเนี้ย
เหี้ย ตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูเห็นท่อถ้ากูไม่บอกมึงมึงเห็นไหมเนี่ยมึงจะเดินฉีกไปแล้วนะเมื่อกี้
มากัน